นี่นะครับ เว้าไทยบ่ค่อยเก่งครับ สวัสดีครับ นี่เว้าลาวนะครับเนาะ นี่สิเอาพระมาแบ่งปันครับ ของหลวงปู่มหาศิลาครับ เป็นพระผงเศรษฐี 77 เด้อครับเด้อ สร้างเมื่อปี พ.ศ. 2564 สร้างทั้งหมดได้ 4,999 องค์นะครับ เป็นพระผงที่สวยงามมากครับ ชมดูกันเอาเองนะครับเด้อ โอ้โห แบบเน้นๆ งามๆ เลยครับ นี่ครับ เป็นพระผงที่ผสมแร่น้ำพี้เด้อครับเด้อ พระผงรุ่นนี้ครับ น่าเก็บสะสมครับ เป็นของหลวงปู่มหาศิลาเด้อครับเด้อ เป็นอีกหนึ่งเหรียญครับ ที่งาม สวยงามมากเลยครับ แล้วก็เหรียญที่สองนะครับเด้อครับ เป็นกล่องเดิมจากวัดนะครับ รับประกันแท้ทุกองค์ครับ เหรียญที่สองนี่จะเป็นพระอุปคุตมหาเถระครับ รุ่นนี้ของหลวงปู่มหาศิลาครับ เดี๋ยวผมแกะกล่องให้เบิ่งกันครับ นี่ครับ ก็จำนวนการสร้างก็อยู่ 4,999 เหรียญคือกันครับ งามๆ เลยครับนี่ ทองแดงผิวไฟครับ สวยๆ เลยครับเด้อนี่ ครับ นี่เป็นของหลวงปู่มหาศิลาเด้อครับ ของแท้ออกจากวัดครับ นี่ครับ ที่สอง และนี่ก็จำนวนการจัดสร้างก็อยู่ 4,999 องค์ครับ นี่ครับ แล้วก็ที่สามนะครับ นี่ พระปิดตารุ่นมหาลาภโภคทรัพย์ นี่รุ่นแจกทานครับ สร้างขึ้นอยู่ 1,299 องค์ครับรุ่นนี้ นี่ครับกล้องเดิม นี่ครับ ซีลเดิมๆครับ เป็นพระที่สวยงามมากๆครับ คมชัดลึก น่าสะสม น่าเก็บรักษาไว้ครับ ของหลวงปู่มหาศิลาเด้อครับเด้อครับ ตอนนี้กำลังกระแสกำลังมาแรงครับ ครับ สวยๆงามๆนี่ครับ ทั้งหมดนี่ สามเหรียญนี่ ผมเอานำอยู่แค่ 1,050 บาทครับ ผู้ใดสนใจก็ปิดทักแชทได้เด้อครับเด้อครับ สวัสดีครับ